ล่าสุดมีของมาส่งที่โคกหนองนาอีกแล้วนะคะ โอ้ เขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะทุกคนพิมพ์มาหน่อย ต้นอะไรนะ พี่เนงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เมย์
ไม่แล้วเหรอต้นไม้เหรอ
ต้นอะไรต้นปาล์มเหรอเขาเรียกต้นอะไรนะ
เขาเรียกว่าต้นอะไรคะ
หมากหมาก
หมากเหลือง
ต้นหมาก
หมากเหลือง
อ๋อต้นหมากเหลือง
ต้นหมากเหลือง อื
อ๋อ
หมากเหลือง
ม
มันจะมีหมากเหลืองกับหมากแดง
ไปซื้อร้านไหนเห็นกินประจำเลย
ต้นหมาก
กาแฟซิ่ง อยู่เอ้าก็อยู่ตรงข้ามที่พี่เมย์ไปกินไง
แต่พี่มนว่า
ใช่ซีมิเกียวอ่ะ
มันแรงไปมันเข้ม
พี่หนูไอก่อนหน้านี้หนูกินเอสเปรสโซ่ทุกวันใช่ปะ
เหรอ
ไม่หลับเลยพี่จนตีสอง
อ๋อ
เข้มมาก
อืมแต่นี่ก็เข้มมาจนขม
อืม ก็เลยอันนี้นะก็เลยเอาโกโก้ช่วงเนี้ยค่ะอยู่ตรง
ร้านตรงข้ามขุดเรือคำเหรอ
ใช่ที่พี่
อ้าวปกติมันจะเป็นครอบธรรมดา
ถ้าสั่งแบบเย็นเขาจะซีลให้อะค่ะ พี่เมย์ต้องไปลองถ้าสั่งกาแฟรับรองนอนไม่หลับ
เต็มไม้เต็มมือเลยแม่สมร
แม่สังวานให้มา
เต็มไม้เต็มมือ
อ๋อ
ทั้งไก่ย่างทั้งไก่ปิ้งกินได้ทุกคน
เลย
กินได้ทุกคน
มีไก่ย่างมีไข่ปิ้ง
มีไข่ปิ้ง
ไก่ย่างไข่ปิ้ง
อืม
ของแม่สังวาน
ของคุณแม่สังวานนะฮะ FC นะฮะ
ที่มาจากเมืองนอกนะคะ FC นะคะนู่นเยอะอื่น
อ๋อ
นู่นนู่นชิดปากแพรไปถุงใหญ่เลย
มีเจ้าคนอยู่นี่
หลาย
เอาค่าน้ำบ่ล่ะ เอาก้อนแจกค่าน้ำอยู่เด็กจำได้บ่
ว่าสมอนเอาไปเก็บกันก็ได้ค่ะแล้วมัน
มาดู เดี๋ยวสิแจกน้ำอยู่ เออ
อ้าวดีค่ะ
อันเธอกระทาย
ก็มี FC นะคะมาหาลุงพลป้าแตนถึงโคกหนองนานะคะ
เออ ให้ลูกชายแม่บ่
เลย
ที่สำคัญคือใส่เสื้อนะคะมากันเป็นครอบครัว
เออ นั่นเป็น
มาเยี่ยมลุงป้าที่นานะคะน่ารักน่ารัก
อยู่อเมริกา
แม่อะไรนะคะ
เจ้าเมืองมา
คุณแม่สังวาน
เห็นบ่นี่ว่าแม่เป็นบ้า
แม่สังวานคุณแม่สังวานนะคะ
เห็นบ่ป้าแตนนี่ ป้าแตนเล่าเว้าเก่งดิ นั่นมันว่าแม่นี่เป็นบ้า แม่น่ะบ้ายูทูบ ป้าแตนลุงพลพอเห็นบ่ลุงพลลูก
คุยแล้วรถไถอยู่ค่ะ
ชัยพลเขาก็เหนื่อย วลีชภูมิ
ค่ะ
เอาคนวลีชภูมิ
อืม
ลูกชายคนวลี
คุณแม่พักอยู่แถวแถวนี้บ่จ้ะ
แม่อยู่พังโคนเด้
อ๋
โอ้อยู่พังคนตรงไหนเนี่ย
ไอ้
อ
ล่ะแม่
มือปูปริจิตมาน่ะ
แม่ก็คุยกับเบาชัยอยู่
อ๋อ
คือเขาเขียนพังโคนมาก
เป็นไล่กันอยู่เด้
แล้วทีมันจะ
จ้า
แม่อยู่พังโคน
มาซอยเลยแล้วก็
จ้าอยู่
แม่อยู่หน้าตลาดสด
มีไอ้
อยู่หน้าตลาดสดเลย
สวัสดีนะคะ
ตรงข้าม
พนมมือ
จ้า
เขตพังโคนมาพังโคนมานอนมา
ตลาดสดพังโคนบ้านแม่ข้าม
จ้า
เข้าเห็น
ถนนมา
จ้า
วัด
หน้าตลาด
แสดงว่าเขามาถึงหมองแล้วสวยหนูยังขนลุกเลย
เสื้อคุณแม่สวยมาก
แม่ค่ะมือ
ฮะ
สีน้ำเงิน
เสื้อคุณแม่สวยมาก
เข้ามาจากกกอกเข้าเฮมากนะแม่
จ้าเพิ่งถอดออกมาจากกอง
แบบว่านั่งมา
ซื้อมาหลายเดือนแล้ว
น้ำตาไหลเลยผู้เฒ่าผู้แก่ใส่
จ้า
เขาเพิ่งเอา
อืม
เสื้อขาวเนี่ยค่ะ
ออกมา
จ้า
มันก็นั่งเก้าอี้แล้วก็สิพาพนมมือ
ซื้อหลายหลายโตอยู่ไหมู
จ้า จ้า
เขาคิดว่าแบบ
แต่เขามาไม่ได้เขาอยู่โคราช
จ้า
พลังดี
ตรงนี้ เข้าไปเจอกันอยู่นั่นเด
ค่ะ
ไม่เห็นคนงาม
อยู่กกอกเดในร้านสาว
นั่นราคากำลังลงสี
งามแท้น่ารัก
ร้าน
ค่ะ
แท้
สาว
แม่ค่ะกระเทศ
beautiful
อ๋อขอบคุณค่ะ
<laughs> หลานสาวสวยมาก
เขาเรียนเขาเจี๊ยบการแสดง
กะ
จ้า
เรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเบิ่งซะก่อนแต่ว่า
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาลดหุ่นอยู่เขา
จ้า
ตอนเนี้ยเฮาองค์
แต่ก่อนลด 10 กิโล
ปู่นี่ก็คือแบบว่าสิ
จ้า
เขาเป็นนักไทควันโด
บวงสรวงวันที่9
ถูกใจสีผมหลาย
แม่ค่ะหนูพี่น้องหลายอยู่แล้วค่ะ
เนาะ
อันแน่ก่อนหน้านี้เพิ่นสีนี้
ไปเฮ็ดมาบ่ เพิ่นอยากได้
เนาะ
ค่ะ
สีโรส
ตามโซเชียลเพิ่น
ออกบัดนี้มันเป็นสีชมพูเพิ่นบ่มักเพิ่นว่ามันออกชมพูแต่ว่าก็โอเค
จ้า
ติดตาม
แล้วเพิ่นสอบ
สีนี้สวย
ค่ะขอบคุณค่ะโซเชียลก็ออก
สวย
สวย
ไปแบบหลายทาง หลายทางหลายทางมั่วตัวไปหมด
พี่มนต์ทำสีนี้แหละ FC ไล่ไปเปลี่ยนสีใหม่
ข่าว
แต่ก่อน
เยอะแยะเยอะ แยะค่ะบางทีก็บอกว่า
she made the your color too before
เออ
same your hair
เพอบางทีทำงานอยู่เขาบอกว่าโทรมา
นี่แหละ
สาวสวย
ใหญ่เลยสวยคนก็สวยค่ะ
ลุงโดน
สวย
อะไรนะวิสามันแล้วเลย
อ๋อใช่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 ทะเลาะกันหมด
สวยมากเลยนะคะ
ทนายหนูยังโทรมาเลยเฮ้ย
เป็นตะศูนย์แท้
ลุงความต้องอยู่หรือเปล่า
ว่าอยากหันกล้องนี้ไปใส่เลยพอคนงามเราบันพี่น้องเลย
บอกว่า โดนวิสามันเดี๋ยวก็ว่าเขาคุก
ข่าวทุกอย่างคือค่ะ
เมื่อวานเราก็ด่ากันกับไอ้ใครไม่รู้มาพูดว่าไอ้
อ่า ค่ะ
ลุงพลผูกขาดตายแล้ว
นะ
มันบ่แม่น
แม่ป้าไปนั่งศาลาเถอะมันค่อยแดด
ไปนั่งศาลาดีกว่าค่ะ
ไปไป
ไปพักตรงตลาดก็ได้ค่ะ
ไป
ไปพักศาลาก่อน
จ้า
ฮะ คุยติดลมยังบ่ได้ไปกราบเพิ่นอยู่ เดี๋ยวกราบเนาะเพราะเป็นหยังกราบเนาะ
มานั่งพักก่อนค่ะนั่งพักก่อน
ใส่ละเพื่อนเขาไปใส่ล่ะ
นั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนค่อยพักค่ะ
เพื่อนเขาหิวข้าวเขาไปนั่งใส่ล่ะ
อุ้ยไปไปไปกินข้าว
เขากินข้าวเช้าเขามา เขาไปนั่งไหนเขาแบ่งไก่ให้เขาอยู่ถุงหนึ่งก็ให้ไปกินกันเองเด้อ
นี่เด้ไฟเท่านี้
เออ เอาแตน อัน แม่บ่รู้ว่าแม่
พี่แดง เรียก FC ให้ FC ไปนั่งตรงศาลาสีเหลืองอ่ะ นั่งตรงไหนก็ได้
ด้านขวาก็จะเป็น
FC ไปนั่งตรงไหน
ทีมช่างนะคะ แล้วก็
สีเหลืองก็นั่งได้เด้อจ้ะ
ทานข้าวนะคะ ทานข้าว
อ๋อค่ะถอนได้เลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ โอ้เพิ่นเอาไก่ย่างพังโคนไข่ปิ้งเนาะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
เดี๋ยวจะไปเอา
ต้องไปเอาน้ำ
น้ำพริกเอาน้ำพริกเอาน้ำมาให้ค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวไข่เอาไว้
ก็ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้กับแขกนะคะ ก็เป็นพี่น้องของเราเองนะคะ อยู่อำเภอพังโคนเนาะ ก็ไม่ไกลจาก ที่นี่มากนะคะ อำเภอพังโคนกับอำเภอวานรนิวานนะคะ ก็อยู่ ใกล้กันนะคะพี่ๆ นี่วันนี้คือถือโอกาสนะคะ พากันมาทั้งครอบครัวเลยนะคะ มาเยี่ยมลุงพลป้าแตนนะคะ แล้วก็พี่น้องยูทูบเบอร์ถึงโคกหนองนาค่ะ ก็น่ารักมากๆนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่มีน้ำจิตน้ำใจนะคะ เอาไก่ย่าง เอา
ตอนนี้เพิ่นกินข้าวบ่
ไข่ ไข่ปิ้งบางโคนนะคะ มาสู่พวกเราที่ครัวกลางนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็เพื่อนก็เอากับข้าวมาทานที่นี่ด้วยนะคะอบอุ่นมากๆนะคะ เหมือนกับเป็นการ
โอ้เพิ่นเห็นอันใบใหม่มันปลิว
มาทานข้าวนอกบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ จ้า
ใครมาเหรอ
FC จากพังโคน
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้ FC
ซื้อไก่กับไก่ย่างกับไข่ปิ้งมาฝากที่ครัวกลางด้วย
โอ้สุดว้าวครับ FC จากพังโคนนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่มาจากแดนไกล
มากันทั้งครอบครัวเลย
คุณแม่
อือฮึ อันนี้คือทีมเป็นไอพี่ที่เพื่อนปลูกต้นไม้ปะเอาต้นไม้มาปะ
คุณแม่คำตา
อ๋อเป็นทีมงานทีมช่างนะคะ
น่าจะเป็นทีมช่าง
ทีมช่าง วันนี้คือศาลาเราเต็มทุกศาลานะคะ
เต็ม
จะบอกแบบนี้ <laughs> ตั้งแต่โน่นนะคะ
นี่เนาะ
ยังเหลืออีกศาลาหนึ่งอยู่นู่น
อีกศาลาหนึ่งก็ว่างนะคะ
ว่างว่าง
ใช
เพราะว่า
่
ต้อนรับแขก
FC มาต่างแดนนะคะต้อนรับแขกแล้วนะคะได้แขกนั่งนะคะคุณธิดาเศรษฐีนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้แขกก็มาจากแดนไกลก็ได้นั่งแล้วนะ
ก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะคะ ครีมเซรั่มซีบัคคอนพาเตต้ากูแคนทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้นะคะซองปู่ปาริจิต สามารถสอบถามนะคะ สั่งซื้อได้ที่ LINE @TP Skin Official นะคะ สนับสนุนกันเข้ามาเยอะๆนะคะทุกคน อันนี้ก็ทีมช่างทำห้องน้ำนะคะ ก็เร่ง นะคะ ก็มีทีมช่างนะคะที่มาทำเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะให้ห้องน้ำนะคะ เสร็จเร็วขึ้นนะคะ
แล้วหนุ่มเหลือน้อยนะคะ
นี่
หนุ่มน้อยแต่หนุ่มเหลือน้อย
นี่นะคะป้าดา มีอะไรบ้างคะ ว้าว แกงหอย
เอาไปให้ใครเหรอ
เจียว ไข่ปิ้ง ปลาทู เดี๋ยวเราจะเอาน้ำไปช่วยนะคะ เดี๋ยวนุกถือน้ำไปช่วยนะคะ
ตัวไม่คู่กัน เอาในตู้เลยนะ
จ้าจ้า โอ้ เปิดตู้เย็นนะคะทุกคน ป๊าดนะคะ กับข้าวคือแน่นเอียดนะคะ อาหารเครื่องดื่มนะคะ ขอบคุณ โอ้โห เรียบ เดี๋ยวเอาน้ำก่อนนะคะ ให้แขกก่อน FC แต่ว่าไม่เอาน้ำให้แขก ปกติเอาให้ทุกครั้งนะคะ วันนี้ต้องทำคลิปบ้างนะคะ เพื่อ เอาไว้เป็นหลักฐานนะคะว่า เรา ก็ต้อนรับทุกครั้งแหละ แต่บางทีคือเราไม่ได้ตัดคลิปมาตรงที่เอาน้ำให้ นี่ น่าจะพอแหละ 8 ขวด นี่ไข่ปิ้งบางคน เยอะมากเลย อ่ะถือหน่อยแป๊บนึง เอ้ย
นี่นะคะ น้องนุกกี้ก็มาเสิร์ฟน้ำนะคะ
ก็เรียบร้อยนะคะ ก็ให้เพื่อนทานข้าวนะคะ พูดคุยกันพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ นี่ป้าแตนก็ต้อนรับแขกนะคะ พูดคุยเป็นอย่างดีนะคะ FC ทุกท่าน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ